ต้ากระต้าเลย
ในอ่างเนี่ยนะคะ
ทำได้เหรอ
เอาลงเลย
เออไอเดียดีไอเดียดี
นั่ง
นั่งยองๆนั่งยองๆไว้
อ่า
แล้วก็ซักคือเชื่อว่าอยู่ในอ่างเนี่ยนะไม่แล้วอยู่ที่บ้านไงเต็มที่เลย
อ่ะแจ๋วแจ๋ว
ให้ให้ผม
เสาร์อาทิตย์
ซักนะจ๊ะเออเฮ้ยดี
ช่วยไหม
รวมไว้เสาร์อาทิตย์ไงเพื่อนสองคน
ดี อ่า
คิวเธอนะอาทิตย์นี้
อ่า
คิวเธอคิวฉันอาทิตย์นี้
ให้ให้ให้ผมช่วยไหมครับให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรพฤติกรรมเป็นอย่างนี้เอาละโอเคสามแบบสามอ่างแต่ว่าใช้ผิดประเภทเลย
อืม
เชื่อแน่ครับว่าใครก็ตามที่อยู่ตามหอพักอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดจะต้องเคยทำพฤติกรรมแบบนี้แน่นอนแต่พฤติกรรมไหนที่จะทำให้ท่อน้ำทิ้งอุดตันคุณผู้ชมนะครับคิดว่าคืออะไร
พอค่ะ
อ้าวพร้อมนะครับพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสามเสียบนะครับ อ้าวคราวนี้สองมาอยู่ตรงบ้านแรกกับบ้านกลางบ้านท้ายเป็นหนึ่ง
ไอ้
ใจตรงกัน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
จิตใจตรงกัน
จิตใจตรงกันอ้าวถามเลย
ค่ะ
ทำไมไม่สามอ้าวงั้นก่อนคือตัดทิ้งไม่มีใครมีสามเลย
ไม่สาม เพราะว่าท่อท่ออาบน้ำน่าจะเป็นท่อที่ใหญ่
ทำไมไม่สาม อ๋อเพราะว่าอ่างใหญ่
เพราะเวลาอาบน้ำมันมีเศษพงเศษผมตกลงไป
อ่าคิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
อ่างใหญ่แต่เขาซักทุกอาทิตย์เลยนะ
ได้ ก็ก็
แต่ว่าซักผ้ามันไม่ค่อยมีเศษอะไรเท่าไหร่ค่ะ
คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นสอง
เป็นสองเพราะว่ามันเจาะจงไปล้างมือกับล้างหน้าแปรงฟันมันไม่ได้รับเศษอาหารอะไรฉะนั้นพอเอาเศษอาหารไปว่ามันสามารถท่อ
อืม อืม
คือ
ตันได้แล้วท่อมันจะสั้นกว่า
ไม่ทราบเคยเคยแบบว่าต้องใช้
ที่บ้าน
ก็มันไม่ทำให้ซ่อมมันท่อมันยาว
เออใช่ทำไมไม่ทำท่อยาวอ่ะ
ว้ายไม่หนูเคยไปซื้อต้องไปซื้อพวกน้ำยาละลายไขมันนะคะก็เลยคิดว่าการล้างจาน
อ่า
แล้วก็มา
เนี่ยมันเรื่องไขมันแล้วมัน
กินให้ผอมนี้ใช่
คือไม่มีไขมันอ่าบ้าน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 นี้บ้างอ่า
ความคิดใกล้เคียงกันค่ะ
สามหนึ่งอ๋อคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเพราะว่าอ่าประเด็นคือไขมันมันเหมือนไขมันในหลอดเลือดอะค่ะไขมันไปจะไปจับท่อง่ายกว่าสองเพราะว่าท่อมันน่าจะไม่ไม่สามารถจัดการกับไขมันปริมาณเยอะได้
ประเด็นเดียวกัน
อื
โอ้ปริมาณเยอะด้วยนะออกตัวเยอะนี่หน้าออกเป็นตัว
ใช่ค่ะ
มค่ะเยอะเลย
ยอยักษ์เลยอ่ะ โอ้อ้าวมาดูบ้านท้ายทำไม
เยอะจริง
ข้อหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
ผิดแล
จาก
พูดสาวๆก็ฟังสิ
้ว
จากประสบการณ์ตรงนะครับ
ด้านไหนด้านไหน
ผมเคยทำอันที่สองอันที่สามแล้วมันไม่ตันครับ
อ่าผมว่าทำแน่ๆ
เพราะของคุณท่อใหญ่
เอาละสิครับคุณอาร์มครูสอนเต้นของเรานี่ออกตัวแรงเลยครับว่าแบบที่สองกับแบบที่สามนี่ไม่มีทางตันชัวร์ๆครับจะจริงหรือมั่วไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
เรียนเชิญอีกครั้งนะฮะคุณศักดาประสานไทยครับ เชิญเลยครับผมเชื่อว่าพฤติกรรมอย่างนี้ทุกคนเคยทำแน่นอนด้วยสาเหตุหลากหลายกันไป
ปัญหาใหญ่ที่เลือกเบอร์สองเพราะอะไรรู้ไหมคะ ชอบหน้าน้องคนนี้ค่ะ
คนเป็นบุคคลที่ดูแล้วลักษณะฮวงจุ้ยโงเห้ง
จุ้ยดี
ดีมากดีมากไม่เกี่ยวกับล้างจานอะไรเลย คุณศักดาครับมีผู้ถูกหรือไม่ครับ
มีครับ
ว้าว นี่คือการดีใจหมู่หกคนหลังจากนั้นก็จะมีเงียบๆไปไม่รู้เท่าไหร่
เราหรือเปล่า
หมายเลขที่ถูกนะครับคือหมายเลขสามหมื่น
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสองครับ
อ้าวจัดหนึ่งเพลงนี่โอ้โห ย เขาเข้าพวกได้แล้ว โอ้โห
ตอบผิดจะเป็นพวกผิด
คุณศักดาครับหนึ่งไม่เป็นไรเลยครับ
หนึ่งเนี่ยมีผลน้อยที่สุดถ้าทำเป็นประจำนะครับเพราะว่าในตัวซิงค์เนี่ยมันจะมีสะดือของมันมันจะมีตัวกรองอยู่
โอ้ ไอตัวตัวตัว
นั่นไง
ระดับระดับหนึ่งละระดับหนึ่ง
อ่าง ตัวอ่างที่ล้างจานอืม
แต่อันที่สองเนี่ยจะมีปัญหามากที่สุดถ้าเป็นประจำนะฮะเพราะว่าการล้างจานเนี่ยมันจะมีไขคราบไข
ครับ นี่ไงนี่
จากอาหาร นะครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวรับเข้าทำงานด้วยนะคะ
<laughs> คู่นี้วิเคราะห์มาได้ถูกต้องเลยคือไขจากอาหารนี่สำคัญมาก
อาหาร มันจะไปสะสมในท่อถ้าไปล้างในตัว
ตัวอ่างอ่างล้างจาน
อ่างล้างชามซิงค์เนี่ยท่อของเขาเนี่ยนะครับหลังจากรับน้ำเสียไปแล้ว
ฮะ
มันจะลงมาที่บ่อดักไขมันครับ
มีบ่อดักไขมันต่างหากนะเจ้าอ่างล้างจานเนี่ยดักไขมัน
อ่า แล้วจึงปล่อยน้ำใสเนี่ยทิ้งไปตามระบบน้ำทิ้งแต่ถ้าเกิดเรามาล้างในนี้
อืม ล้างอะไรอ่างล้างหน้า
มันก็ไปลงไปในระบบระบายน้ำเลยโดยไม่ผ่านบ่อดักไขมัน
อืม อืมก็จะเกาะสะสมมาเรื่อยๆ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 
นะครับ มันก็จะเกาะสะสมไปในเส้นท่อเรื่อยๆจนตัน
หนาเข้าหนาเข้าเหมือนไขมันในเส้นเลือดเลย
ใช่ครับ
อันนี้แหละฮะเอา
อันนี้
ผ้าไปอยู่
ก็คงไม่มีผลอะไรมาก
นะ ตกลงยังซักได้ต่อนะ
ซักได้ต่อไป
ถ้าจำเป็น
ครับผมครับผม
อ๋อใครจะซักผ้าในอ่างอาบน้ำยังซักได้อยู่
ก็ยังซักได้
ยังซักอยู่
ไม่ตันไม่ตัน
อยู่ครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าคุณผู้ชมควรจะใช้งานอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับประเภทของผลิตภัณฑ์นะครับไม่อย่างนั้นจะต้องเสียทั้งเงินทั้งเวลาในการซ่อมแซมเช่นการล้างจานก็ควรทำในอ่างล้างจานและก็ควรติดตั้งถังดักไขมันด้วยเพราะถังดักไขมันจะช่วยดักไขมันจากการล้างภาชนะและอุปกรณ์หุงต้มโดยเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดไม่ให้ไขมันไหลไปปนกับน้ำทิ้งและเป็นสาเหตุทำให้ท่อน้ำตันได้ซึ่งปัจจุบันถังดักไขมันก็มีอยู่สองประเภทคือแบบตั้งบนพื้นและแบบฝังดินสำหรับถังดักไขมันในบ้านควรเลือกแบบตั้งพื้นเพื่อความสะดวกในการใช้งานและดูแลรักษาเพียงเท่านี้บ้านของคุณผู้ชมก็จะไม่มีปัญหาไขมันอุดตันท่อแล้วยังไงล่ะครับเห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมบางทีการเข้าใจอะไรผิดๆก็อาจจะทำให้เราตอบผิดได้อย่างเช่นคุณอาร์มและคุณทีจากทางบ้านที่ตอนนี้ต้องเร่งเครื่องตามไม่ทันในข้อที่สี่แล้วล่ะครับ
มาบ้านเจ้าปัญญาเห็นไหมเรานำชายหนุ่มไปแล้วนะ
ค่ะ ไม่อายเขาแล้วไม่อายไม่อายแล้วล่ะ
มาข้อท้ายสุดก่อนไปสู่ข้อห้าข้อนี้ สี่หมื่น เรื่องราวของบ้านของใครห้องของใครมาดูเลย อ่ะหลังนี้แหละครับ เห็นอะไรกันบ้าง
บ้านนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่
ดูตรงไหน
นั่นแน่ลูกผู้หญิงยืนอยู่
โอ
อ๋ออ้าปากหวอเลย
้ ถ้าจะขาดผู้หญิงแล้วเลยผู้หญิงมาเสริมก็ได้
บ้านนี้ขี้
ใช่
อ่ะ
เกียจรดน้ำต้นไม้
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่มีสนามหญ้าสักนิดเดียว
เออ
มันอาจจะอยู่ส่วนที่เราไม่ได้เห็นก็ได้
สังเกตจะไม่มีไม้ใบ
อืม
ที่จะคอยตัดใบคอยตัดกิ่ง
อ๋อมีแต่มีแต่
อืม
มีแต่
ไม้พวกปาล์มพวก
เออ
ตะบองเพชร
ทิ้งได้เลยแบบนี้ต้นหัวปล่อยได้เลยเยอะ
คือปล่อยเลยไม่ต้องการเอาใจใส่อย่าง
ผมว่าเขา
ถูก
เต็มที่
ไม่ค่อยอยู่บ้านครับ
ต้องค่ะ
อ๋อไม่ค่อยอยู่บ้านอีกด้วย
ต้องเป็นเป็นคนมีระเบียบนะ
อ้าวเห็นไหมมีระเบียบเพิ่มมาอีก
เป็นคนมีระเบียบเพราะว่าแบบทุกอย่างเป็น square
ไม่ค่อยอยู่ สบายๆมีระเบียบพาไปดูภายในซะหน่อย
อย่างนี้หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงจากความคิดแรกไหมหรือยังเสริมกันอยู่หรือจะมีอะไรเพิ่มเติม
เหมือนเขายังแอบแอบอยู่อ่ะ เหมือนแบบว่ายังไม่กล้าแบบเปิดเผยตัวเองอย่างนี้แต่แบบ
เป็นคนที่ยังมีอะไรที่จะเป็นมีทีเด็ด
รู้เลย เจ้า เจ้าของบ้านนี้ต้องอ้วนแน่นอนเพราะมีเครื่องออกกำลังกาย
เออถูก
และถ้าเป็นผู้หญิงภาพตรงนี้เป็นภาพผู้หญิง
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วพวกเราเคยออกกำลังกายป่ะล่ะก็ไป
ออกครับ
ก็ไม่เห็นอ้วนนี่
ก็คืออาจจะเขาอาจจะอยากดูแลตัวเอง
เพราะเราออกเราออกไปออก
อ่า
อะไรอย่างนี้
ข้างนอกถูกป่ะนี่ออกในบ้านแสดงว่าเขาน้ำหนักไม่อ่า
หนักเลย อ๋อหนักเลยดูแลเป็นพิเศษอืม
หรืออาจจะอยู่ในช่วงระหว่างกำลังเปลี่ยนแปลงอัพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้
จะน้อย อ่า
อ่าอ้าวอ้าว
สวยผอม
โอ้โห วิเคราะห์กันปวดหัวเลยนะครับ ว่าใครจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะข้างนอกบ้านนี่ก็แบบหนึ่งครับ ส่วนข้างในบ้านนี่กลับเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวเลือกทั้งสามของเรานี่จะมีใครบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
มีผู้เสนอมาให้เลือกสามท่านท่านแรกครับคนนี้ครับ นี่ลูลูลาล่าชอบความสวยงามความงามนาฏศิลป์ไทยครับชอบเที่ยวขอนแก่นคติโปงลางไทยต้องไปอินเตอร์
เออ
เออเป็นไปได้หรือไม่ท่านที่สองครับคุณถั่วแระเชิญยิ้มครับ ชอบเชียร์ทีมชาติไทยชอบเที่ยวทะเล
นี่ไปไม่ถูกเลยนะเนี่ยใช่ใช่
ชอบทานก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวถั่วแระคติบอลอังกฤษแค่สะใจแต่บอลไทยอยู่ในสายเลือด คนละทางแล้วครับหรือสุดท้ายครับเพราะว่ามีอยู่สามช้อยให้เลือก
หรือแฟนแต่งบ้านให้
คุณอ๊อฟปองศักดิ์ครับเล่นเปียโนครับชอบบิยอนเซ่ชอบทานไส้อั่วคติคนจริงต้องไม่แทงข้างหลังใคร
แม่นี่มันบ้านของใครกันครับเนี่ยคิดดีๆนะครับพี่ๆเพราะข้อนี้มีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวซึ่งจากตัวเลือกทั้งสามนี่ก็ออกมาคนละทิศคนละทางใครกันครับที่เป็นเจ้าของบ้านสไตล์ปูนเปลือยกับห้องที่เต็มไปด้วยเครื่องออกกำลังกายและโซฟาสีม่วงแบบนี้
เสียบแล้วครับตอบ ว่าเป็น อุ้ยไม่เหมือนกันนะ
ว้ายไม่เหมือน
หญิงสาวไม่มีใครเลือกครับลาลาลูลูไม่ได้เลือกครับตัดผู้หญิงทิ้งเลยผมฟังบ้านสุดท้ายบ้างดีกว่าชายหนุ่มจะได้พูดก่อน
มันแปลกมัน contrast กันทั้งนอกกับข้างในข้างนอกมันแอบดูเหมือนแบบแข็งแรงดูดูโครงสร้างต่างๆมันดูแต่ข้างในมันมีอีกอารมณ์หนึ่งมันมีความเป็นสองอารมณ์อยู่ในบ้านเดียวกัน
อืม อ๋อ อ่า อ่า อืม
เนี่ยครับเขาบอกเขา
อ่า
นะครับ
ชอบทานไส้อั่วในบ้านเขาดูแบบ
ใช่ บางชิ้นมันมีลักษณะเหมือนแบบสื่อถึงแบบภาคเหนือ
เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นมันดูเหมือนแบบของเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยครับ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ครับ
อ้าวมาหญิงสาวบ้านกลางมาคำตอบเดียวกัน
เขามีความเป็นศิลปินสังเกตจากไอ้โซฟาดูเหมือนเรียบๆนะคะแต่มันเป็นม่วงแดงมันเป็นสีที่แบบ
เออ อ่า แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
ลุ่มลึกอ่ะไม่รู้จะต้องเป็นคนมีแบบว่า
เซนเซนพิเศษ
อะไรอยู่ข้างในลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
มีมุมมองที่ที่ละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นโอ้
ใช่ แต่แอบแบบว่าให้มันไม่หลุดโทนไงคะเป็นคนเจ้าระเบียบเป็น perfectionist แต่เป็นคน perfect
อืม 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 อ่ะมาบ้านแรกบ้างทำไมไม่ออฟปองศักดิ์นี่ไง
อันดับแรกเลยคุยกับจุ๋ยถาม
อืม
ก็คุณก็คุยกับเขาอยู่แล้วล่ะ
ว่าจุ๋ย จุ๋ย
คุณจะไปคุยกับใครเราก็ไม่คุย
จุ๋ยบอกว่าน่าจะเป็นออฟบอกเอ้ยไม่ใช่เพราะว่าภาพที่แบบว่าโซฟาสีม่วงเขาเป็นคนสองบุคลิกเนี่ยจะออกมาแบบประกาศว่าเออเป็นในทางสีม่วงมันไม่น่าใช่อยู่แล้ว
เออ อืม พูดไป